หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ พามาทุ่งนาอีกแล้ว มื้อนี้สิลองมาขุดหลุมปลา จักสิเป็นแนวใด ปลาสิลงคือหลายๆ ช่องที่เพิ่นทำอยู่บ่ โอเค ก็ไปเบิ่งมา เดี๋ยวเพิ่นขุดหลุมปลาง่ายดี เพราะว่าตรงที่เราจะมาขุดเนี่ย บ่าวเคนสระปลาไปแล้ว เอาปลาน้ำขอนไปแล้วบัดนี้ นี่ก็เลยมาลองขุดหลุมเบิ่ง สิได้หรือบ่ได้ ขุดใกล้ๆ นี่ ลงไปข้างล่างตรงนี้ มันมีน้ำอยู่หน่อยนึง ข้างบนมันแห้งหมดแล้ว ปลาอาจสิลงหลุมของเฮาก็ได้ ครั้งแรกเนาะ กับการทำขุดหลุมปลา ยังมีปลาจะเลาะจะแหละอยู่ แต่มันเอายาก มันเข้าป่า ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ คนละหนึ่งไลค์ เท่ากับผู้ละหนึ่งกำลังใจ กำลังใจให้บ่าวเคนหน่อยเด้อครับ มาลุยกัน ใช้เสียมมาขุดหลุมตรงนี้แหละ หลุมปลา ขุดก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาหลุมปลาสิเป็นแบบใด นี่ เรียบร้อยแล้ว หลุมปลา มันมีปลามา เพราะว่าปลามันน่าจะยังบ่หมด มันอยู่ในข้างในนู่นพี่น้อง เข้าไป กลางคืนถ้ามีน้ำหมอกน้ำฟ้ามันอาจจะบืน ก็บ่เคยดอก ครั้งแรก ก็เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดลงดีดี เดี๋ยวข้างบนนี่บ่าวเคนก็จะเอาหญ้าปกบางๆ สักหน่อยนี่ มาเบิ่งกัน มื้ออื่นสิเป็นจั่งใด สิหมานสมคำล่ำลืออยู่บ่ เพราะว่ามันยังมีแบบเป็นขี้เลน เป็นบวกอยู่อย่างข้างในเล็กๆ น้อยๆ อยู่แบบนี้ น่าจะมีปลายังอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ พรุ่งนี้เช้าจะพามาเบิ่ง หลุมของเฮาสิหมานอยู่บ่ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อ นี่อวยพรให้แน่หลุมนี่ ให้มันหมานเฮงๆ แน่ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ได้เวลามาเบิ่ง หรือว่ามายามหลุมปลาที่เราขุดไว้เมื่อวานนี้ บรรยากาศยามเช้า สดชื่นขนาดเลย อากาศเย็นๆ มีน้ำหมอก อึมครึมอยู่ท้องฟ้า มันเข้ายามหนาวเนาะ มันก็จะแบบนี้ แดดก็จะออกสาย มืดไว นานเช้า อากาศเย็น แล้วจะเป็นอะไรมั่ง ต้องมาลุ้น สิลงให้เฮาอยู่บ่ ครั้งแรกกับการขุดหลุมปลา มาเบิ่งกันครับ นี่เด้ หลุมที่บ่าวเคนขุดไว้เมื่อวานนี้ หญ้าปกไว้หน่อยนึง แต่ทำซาเดินมานี่ มีปลาค่อน้อยอะ ปลาช่อนน้อย ทำไมมันไม่ไปอะพี่น้อง นี่ดิ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้น่าปลาลดนี่ นี่เด้ น้ำ มีไผลงควรปูขุดรูใหม่ ปูขุดรูใหม่เลย ฮอยรูปู อันนี้ดิ ฮอยหยังเกี้ยงๆ แบบนั้นอะ ปลาบ่ อุ้ย มันก็มีน้ำอะในหลุมของเฮา นี่ดิ ปลามันคือมาอยู่แบบนี้อะ หรือมัน เนี่ยนะ มันควัดหลุมแบบนั้นอะ มันคือบ่ลงอะ มันคือมีน้ำด้วย ขอดูก่อนนะ นี่ก็ปลาเด้นี่ น่ะ เอือบขี้ตมอยู่แท้ซะ หรือว่ามันยังบ่ทันลงหลุมบ่ สายๆ บ่ แดดออกก่อนบ่ มันคือมีน้ำอะ น้ำเต็มหลุมเลย น้ำเต็มหลุมเลย นี่น้ำแห้งหมดเลย มันลงไปอยู่ในหลุมหมดเลยน้ำ ตายแล้ว มันก็แม่นความอยู่บ่ เอ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ มันคือมีน้ำ นั่นน่ะ ปลาค้างอยู่โก้งอยู่ ในหลุมมันมีปลาอยู่บ่บัดนี้ แต่ข้างบนนี่เห็นปลาหลายตัวแล้ว จับใส่ถังเลยเนาะ ปลาหลายตัวแล้ว งั้นเดี๋ยวค่อยหาวิธีเอาน้ำออกดูว่ามันมีปลาไหมในบ่อของเรา อันดับแรกเราต้องจับปลานี่ก่อน ให้มันบ่ยอมไปลงหลุมนี่ก่อน แค่ขี้ตมหมดคืน คือบ่ดิ้นไปลงหลุม แต่มีแต่ฮอยตีนปูบ่ฮะ มีฮอยทางปลาลงอยู่บ่ล่ะ แต่ว่าถ้ามีปลาลงมันจะเป็นเกลี้ยงๆ ลื่นๆ ตอนนี้ปลาลงให้เราอยู่บ่ หรือมันลงสายๆ บ่ บ่เป็นคือกัน ครั้งแรก คนเรามันต้องมีครั้งแรกเสมอ ถูกผิดค่อยว่ากันอีกทีนึง นี่ ได้ตัวใหญ่เนี่ย โอ้ย อย่าดิ้น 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 หนึ่ง สอง สาม เพิ่นบ่ลง สี่ บ่มีรูปูบ่นี่ ปลา ห้าตัวแล้ว ไหนอีก เก็บทางพุ้นก่อน ทำไมไม่ยอมไปลงหลุม โอ้ มันอยู่ตามฮอยแบบนี้นะ บ่ลงหลุมมื้อนี้แหละ ตมแห้งแหละ ปลาลดอีหลี ไป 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 นี่ดิ สอง ทำไมไม่ไปลงหลุมกันจ๊ะ ไม่เข้าใจ เปิด นี่ เดี๋ยวมาลุ้นในหลุมกัน ที่มีปลาให้เราอยู่บ่ อันนี้จะมีน้ำเพื่อมๆ น้ำเพื่อมๆ นี่ มาลุ้นกันครับ บ่าวเคนตั้งกล้องก่อน โอ้ สภาพหลุมปลา เป็นแนวใด ไม่รู้มีหอยลงแล้ว ไว้ก่อน มีหยังอีก มีปู เอาน้ำออกก่อน ก็มีน้ำ หรือว่าน้ำที่มันค้างๆ อยู่มันไหลไปเนาะ อย่ามัน เบิ่งดู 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 มีอะไรไหม คนอื่นเขาทำทำไมไม่มีน้ำ บัดเราทำทำไมน้ำมาเต็มเลย น้ำไปอยู่เต็มบ่อเลย หลายซะด้วยนะ โอ้ย ปลามาแล้ว โอ้ย มันขึ้นมา โอ้ย มีอยู่ มันขึ้นมานะ ที่บ่าวเคนตัก อุ้ย มีอยู่ เดี๋ยวตักน้ำก่อน น้ำมาก่อน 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 ปาด น้ำก็ได้ น้ำมาก่อนเด้อ ได้ยินเสียงปลาแล้ว มีอยู่ มีอยู่ เบิ่งใกล้ๆ ครับ อึ๊บ มีอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ นี่ หลุมปลา <laughs> ได้จักโต ลุ้นกัน เก็บก่อน จักโต จักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาละ 10 1 สอง นี่ตัวหนึ่ง สาม สี่ ปลาหยัง ห้า 16 เจ็ด หมด ลงอยู่นะ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ เอาปกไว้คือเก่าเนาะ เผื่อเพิ่นมีอีก ค่อยมาเวียนเบิ่งเรื่อยๆ ครั้งแรกกับการทำหลุมปลา โอ้ย ชีวิต เฮ็ดขี้คมแต่เช้าเลย นั่นนะ ถือว่าได้อยู่เด้ ครั้งแรกกับการขุดหลุมปลาไว้ เมื่อวานก็อยู่บนบ้าน นี่แหละ วิถีบ้านเฮาเนาะ เรียนรู้เอา ศึกษาเอา บ่เป็น มันหักเป็น เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ